ไอ้โก้เขาเพิ่งเรียนจบแพทย์มาใหม่ๆ ก็เลยมาเปิดคลินิกแถวบ้าน เขาก็ขึ้นป้ายไว้หน้าคลินิกเลย ค่ารักษา 500 แต่ถ้ารักษาใครแล้วไม่หายอะจ่ายให้เลย 1,000 บาท ไอ้เหลี่ยมเขาผ่านมาเห็นก็โอ้โห กูเจอแล้วช่องทางทำมาหากิน เขาก็แกล้งป่วยเข้าไปหาไอ้โกะหมอครับ ผมเป็นอะไรไม่รู้อะลิ้นไม่รับรสมาเป็นอาทิตย์แล้วอะกินอะไรก็ไม่อร่อยเลย ไอ้โกะเขาก็ให้คนไข้แลบลิ้น มันก็บอกว่าเดี๋ยวหมอเนี่ยจะเอาโคล่าหยดลงไปที่ลิ้นของคนป่วยนะครับ พอหยดไป 3 หยดปุ๊บไอ้เหลี่ยมเขาก็รีบถุยออกมาเลย ไอ้หมอไหนมึงบอกว่าโคล่าไงเค็มขนาดนี้นี่มันน้ำปลาชัดๆ ไอ้โกเขาก็ตอบอ้าวนี่ไงหายแล้วลิ้นคุณรับรสได้แล้วจ่ายมา 500 ด้วยความแค้นอีก 4-5 วันไอ้เหลี่ยมเขาก็กลับมาอีก หมอครับช่วงนี้ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะจำอะไรไม่ค่อยได้เลย รักษายังไงก็ไม่หายสักทีไอ้เหลี่ยมเขาก็ยิ้มเลยตังค์ฟรีเว้ยเงินฟรีโกเขาบอกอ่ะผมยอมแล้วผมรักษาไม่ได้เอาไปเลย 800ไอ้เหลี่ยมได้ยินคำว่า 800 ก็โวยวายเลยไอ้หมอมึงโกงกูนี่หว่าไหนมึงบอกว่ารักษาไม่ได้จะให้1,000ไงไอ้โกเขาก็ตอบไปเลยอ้าวนี่มึงก็จำได้แล้วนี่จ่ายค่ารักษามา 500